ประเทศไทยของเรานะครับถือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาเป็นทะเลแล้วก็ความสมบูรณ์ของระบบนิเวศนั้น ถือว่าเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับทำให้ล่าสุดเนี่ยประเทศไทยก็เลยนำเสนอแหล่งมรดกทางธรรมชาติที่ถือว่าเป็นพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันนะครับเพื่อที่จะเสนอขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นหรือ Tentative List ของศูนย์มรดกโลกณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับซึ่งแหล่งมรดกโลกที่เราจะเสนอนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัดของทะเลอันดามันก็คือระนองพังงาและภูเก็ตนั่นเองประกอบไปด้วย 6 พื้นที่อุทยาน 1 พื้นที่ป่าชายเลนนะครับก็ได้แก่จังหวัดระนองนี่ก็จะมีอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนองนะครับมีลักษณะเด่นก็คือว่าเป็นป่าชายเลนที่มีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับและอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะครับที่มีลักษณะเด่นก็คือความเชื่อมโยงระหว่างแหล่งที่อยู่อาศัยทางทะเลและชายฝั่งที่มีความหลากหลายและเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญอย่างเช่นเต่าย่ารวมถึงป่าชายเลนในจังหวัดระนองด้วยนะครับซึ่งก็มีลักษณะเด่นก็คือเป็นพื้นที่ป่าชายเลนแห่งแรกของโลกที่ได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลนั่นเอง ส่วนจังหวัดพังงานั้นนะครับก็จะมีอุทยานอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับที่มีลักษณะเด่นก็คือมีแนวปะการังขนาดใหญ่ก่อตัวต่อเนื่องกันเป็นลักษณะที่จัดได้ว่ามีการพัฒนาสูงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ จึงเป็นแหล่งดำน้ำที่สวยงามและมีชื่อเสียงระดับโลก อุทยานต่อมาก็คืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันหลายๆคนคงจะคุ้นดีอยู่แล้วนะครับซึ่งลักษณะเด่นก็คืออุดมไปด้วยปะการังหลากหลายชนิด ความสมบูรณ์ก็ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้รวมไปถึงอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองนะครับซึ่งก็มีลักษณะเด่นก็คือว่าเป็นแหล่งวางไข่ที่สำคัญของเต่ามะเฟืองที่เหลืออยู่เพียงแห่งเดียวบนชายฝั่งแผ่นดินใหญ่ทางตะวันออกของมหาสมุทรอินเดียนะครับส่วนในจังหวัดสุดท้ายก็คือจังหวัดภูเก็ตนั้นนะครับก็คืออุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับมีลักษณะเด่นคือว่ามีแนวปะการังริมฝั่งทอดตัวยาวขนานกับชายฝั่งถึงเกาะภูเก็ตทางใต้เลยทีเดียว ซึ่งก็เห็นได้นะครับว่าประเทศไทยเรานั้นยังมีสถานที่ที่มีความสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางธรรมชาตินะครับเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีระบบนิเวศที่สวยงามด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือความเป็นเจ้าบ้านของคนไทยเราทุกคนนี่แหละนะครับเพื่อที่จะช่วยกันดูแลให้ความสมบูรณ์คงอยู่นะครับอย่างน้อยเนี่ยพวกเราทุกคนก็จะได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามต่อไปอย่างยาวนานครับ